สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับ 10 คลิปล่าสุดนะครับ ข้อมูลวันที่ 29 มีนาคม 2564 ผ่านมา 2 วัน ก็เพื่อนๆ FC ที่คอยติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก หลายๆท่านก็ดูหลายช่อง ก็ได้ติดตามยอดวิวกันเป็นประจำ ก็ได้ขอ ให้ลงของป้าถอนเรื่อยๆนะครับ สำหรับ FC สายป้าถอน ข้อมูลเหล่านี้ ก็จะสามารถบอกให้เรารู้ว่าความก้าวหน้าของช่อง YouTube แต่ละช่องมียอดวิว ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับ สำหรับ คลิปแต่ละคลิป บางคลิปก็มี ผู้เข้าชมจำนวนมาก บางคลิป ก็อาจจะมีจำนวนน้อย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆและความสนใจ ที่ YouTube หลายๆช่อง ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆและหลายๆท่าน ที่ได้ติดตาม และมีการเปรียบเทียบ ก็จะเห็นได้ว่า ช่องเล็กช่องใหญ่ มีปัจจัยมาจากสิ่งใดบ้าง ยอดผู้ติดตามมากรายได้น้อยก็มี ยอดผู้ติดตามที่น้อยกว่าบางทีรายได้จะสูงกว่า ก็มีเยอะก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ 10 เรื่องจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ไหว้พระค่ะ ยอดวิว 1,357 ครั้ง ยอดไลค์ 333 ไลค์ คลิปต่อมา วัดมหาธาตุสวย ยอดวิว 379 ครั้ง ยอดไลค์ 94 ไลค์ คลิปต่อมา รอบๆวัดค่ะ ยอดวิว 727 ครั้ง ยอดไลค์ 133 ไลค์ คลิปต่อมา มาม่าช่วยกันเก็บพริกก่อน ยอดวิว 1,432 ครั้ง ยอดไลค์ 287 ไลค์ คลิปต่อมา ขอบพระคุณแม่ FC ที่ลงหินให้หนูเด้อค่ะ ยอดวิว 14,714 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ คลิปต่อมาบรรยากาศยามแลงๆ ยอดวิว 931 ครั้ง ยอดไลค์ 215 ไลค์ คลิปต่อมา ได้เมนูวันนี้แล้วเด้อ ยอดวิว 2,735 ครั้ง ยอดไลค์ 481 ไลค์ คลิปต่อมา แกงเปิด ร้อนๆยามเที่ยง ยอดวิว 2,953 ครั้ง ยอดไลค์ 395 ไลค์ คลิปต่อมา มาคุยกันยามบ่ายๆ ร้อนๆ ยอดวิว 8,457 ครั้ง ยอดไลค์ 1,000 ไลค์ คลิปต่อมา มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ยอดวิว 3,699 ครั้ง ยอดไลค์ 676 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 28,300 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 4,610,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 3,075 ครั้ง คลิปวิดีโอป้าถอนมีทั้งหมดจำนวน 851 คลิป ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ 851 คลิป สรุปภาพรวม จำนวนผู้ติดตาม 28,300 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 55,176 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 732 บาท ข้อมูลการประเมินของช่อง YouTube ทุกท่านที่สนใจสามารถเข้าไปดูตามเว็บนี้ได้เลยนะครับ ส่วนรายได้จริงๆจะเป็นเช่นไรนั้น ก็คงต้องสอบถามป้าถอนกันเป็นการส่วนตัว เนื่องจากว่าปัจจัยหลายๆอย่าง ขึ้นอยู่กับเรื่องของการเข้าชมโฆษณาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเพื่อนๆ FC ผู้เข้าชม ที่เข้าชมคลิป และชมโฆษณาจนจบ รายได้ของ YouTube แต่ละท่านก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะไม่เท่ากับรายได้ที่ YouTube ประเมินมานะครับ เนื่องจากว่า ยังมีการหักค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าทาง YouTube เขาคิดกันยังไง ก็เป็นเรื่องของ YouTube นะครับ ไม่งั้นเขาก็คงอยู่ไม่ได้ สังเกตว่า YouTube แต่ละท่านได้รับเงินจาก YouTube หลายๆช่องได้เป็นจำนวนมากมาย แต่ YouTube ยังดำเนินการอยู่ได้ ก็แสดงว่าเขาก็ต้องมีการหักค่าใช้จ่าย ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ก็น่าจะเป็นการดำเนินการทางธุรกิจ เพื่อนๆ FC ผู้เข้าชมลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของ เราขายสินค้า แล้วมีคนมาช่วยเราขายสินค้า เราแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขายังไง ก็คงเป็นลักษณะนั้น เช่นเราได้100เราให้คนที่ช่วยเราไปขาย 10 บาท 20 บาท กรณีนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกัน นานาทัศนคติหลายมุมมองที่เราอาจจะหลงผิดเข้าใจว่ารายได้ดีมาก ก็ดีครับ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่เราเห็น ก็คอยติดตามส่งกำลังใจให้ป้าถอนกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ FC สายป้าถอน ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ